สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมเต้ลองทำดู อันนี้คือช่วงลองทำ Recommend ก็จะเป็นช่วงที่เราจะมาลองทำตามสิ่งต่างๆนะครับ ที่ ใครๆก็รอบตัวแนะนำมานะครับ เพื่อสู่เป้าหมายที่เราต้องการนะครับ ก็คือตอนนี้ผมมีเป้าหมายว่าเฮ้ยผมอะอยากจะสุขภาพดี แล้วจะลองทำอะไรให้มันแบบทำไปนานๆแล้วมาดูว่าเป้าหมายมันจะได้แบบอย่างที่หวังหรือเปล่านะครับ ผมก็จะมีเป้าหมายหลักๆ3ข้อนะครับที่ recommend มานะครับ สิ่งแรกที่ทำก็คือดื่มน้ำให้ครบตามปริมาณที่ร่างกายต้องการในแต่ละวันนะครับผม ส่วนเป้าหมายที่2ครับ เราจะเดินให้ครบ 10000ก้าวในแต่ละวันนะครับ เพื่ออาจจะเป็นการออกกำลังกายเบาๆ เป็นการออกไปขยับร่างกายบ้างนะครับในแต่ละวัน แล้วก็ต่อไปอนาคตก็อาจจะเป็นเปลี่ยนเป็นวิ่งด้วยนะครับ เป้าหมายที่3นะครับจะเป็นการ ฟื้นฟูร่างกายตัวเองนอกจากการดื่มน้ำแล้วก็เดินออกกำลังกายอะไรต่างๆแล้วนะครับ คุณแม่ก็ recommend ว่าเราต้องฟื้นฟูร่างกายนะครับ ซึ่งแม่ก็แนะนำให้ลองใช้พวก คลื่น Terahertz นะครับ ที่จะมาเป่าเซลล์อะไรต่างๆ ซึ่งโอเคผมอะทำงานเป็นโปรแกรมเมอร์อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ อาจจะเป็นคล้ายๆแบบว่าพอนั่งทำงานนานๆ ก็มีการปวดหลังปวดไหล่ออฟฟิศซินโดรมนะครับ ก็ คิดว่าจะเอามาเป่าด้วยนะครับ 1คือเป็นการฟื้นฟูร่างกายขึ้นมาด้วยด้วยคลื่น Terahertz นะครับ แล้วก็หลังจากเราเดินครบ 19,000 เนี่ยอีกเราอาจจะมาเป่าอีกหนึ่งทีเพื่อให้แบบว่าเป็นการฟื้นฟูร่างกายหลังจากออกกำลังกายเสร็จนะฮะ เดี๋ยวจะลองทำไปตาม recommend นะครับ สัก 3 เดือนนะครับ แล้วก็มาดูว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า แล้วก็ลองทำต่อไปเรื่อยๆว่า อัปเดตเราจะแก้ไขอะไร เราจะปรับอะไรเพิ่ม หรือจะมีอะไรทำขึ้นมาใหม่ด้วยนะครับ ในแต่ละวัน ไว้เจอกันครับ